ส่วนชาวบ้านตำบลบุงอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ว่างเว้นจากการทำงานประจำปีก็นำทีมงาน สองถึงสาม คนออกจับจักจั่นหน้าตาแบบเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ เนื่องจากจักจั่นเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ใต้ดินค่ะ เมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนก็จะดีดตัวขึ้นมาจากผิวดินออกปีกเป็นตัวจักจั่นค่ะ ร้องเกาะตามต้นไม้ โดยวิธีการจับจะใช้ไม้ยาวประมาณ สามถึงสี่ เมตรค่ะ ปลายไม้เนี่ยก็จะทาด้วยกาวที่ทำจากยางต้นไม้ธรรมชาติชนิดหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า ต้นหาดผสมกับหมากฝรั่งนะคะชนิดต่างๆ เพื่อที่จะให้ยางเหนียวสามารถติดตัวจักจั่นได้ วันหนึ่งจะสามารถจับได้กันประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ตัวต่อคนเลยนะคะ ก็นำไปจำหน่ายตัวละ หนึ่ง บาท วางขายตามตลาดเรียกว่าไม่พอขายกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าหากปรุงสุกโดยการนำไปนึ่งขายหรือคั่วเนี่ย เป็นอาหารที่ได้หลายรูปนะคะ ทั้งป่นทั้งทอดทั้งนึ่งก้อยใส่มะม่วงป่าก็ได้นะคะ ถือเป็นอาหารหน้าแล้งที่สร้างรายได้ให้กับประชาชนหรือว่าพี่ๆเกษตรกรในท้องถิ่นเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ โอ้เรียบร้อยกันไปแล้วนะคะสำหรับข่าว